รยากาศยามเย็นที่ไร่ เสียงนกกระเว้าเสียงนกต่างๆร้อง น้ำในบ่อก็เริ่มจะมีละ มีปลา ธรรมชาติ ปลาช่อน มีที่พัก หลบฝนยังไม่ดี ปรับปรุงใหม่ ต้นผักหวาน ก็ใครสนใจก็ ฝากกดติดตามเลยครับ คนหนองขาวบ้านทุ่งครับ คนรักวัว ธรรมชาติท้องนานะครับฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ